สวัสดีครับพี่น้องครับเอาช่วงที่สองนี่นะครับ เฮาก็ยังอยู่ที่ตลาดนัดตำบลภูดินนะครับตำบลภูดินอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อากาศก็อึมครึมพี่น้องหมอกลงหนานะครับทั้งพุ่นเพิ่นก็ดังไฟผิงกันละทั้งพุ่น มื้อนี้ตลาดนัดตำบลภูดินนะครับเพิ่นมีจับรางวัลแล้วก็มีหมอลำให้เบิ่งนะครับผมอยู่ในตลาดเพิ่นนี่ละ นะครับพี่น้องนายฮ้อยพ่อฮ้อยแม่ฮ้อยนะครับก็มาจับฉลากกันนะครับ อ่าลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนคือทะเบียนรถนั่นละนะครับเอางัวเข้ามาแล้วก็มีฉลากให้จับพร้อมนะครับ กินเลี้ยงหลังปีใหม่นะครับผม เอาสิถือสิแพงจังไดนะครับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel กับพาพี่น้องมาเบิ่งคือเก่านะครับผมลองเช็คเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบเบิ่งแต่ละพื้นที่นะครับผม ก็สิมีบางเทื่อก็สิมีงัวเจ้าของฝากนำนะครับผมงัวบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับเลี้ยงอยู่ฟาร์มอยู่คอกพุ่นละนะครับบางบางเทื่อก็สิลงให้พี่น้องได้เบิ่งฝากขายนำคือกันนะครับ เอาไปต่อกันนะครับผม อ่าหวัดดีครับพี่พี่ยอดนามนนะครับนี่มาเบิ่งเอ่องัวสไตล์ใดเพิ่นเอามามื้อนี้พี่
ครับผม ครับเอาแม่ท้องมาครับ
เอาแม่ท้องมามาอ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งใบมันซะก่อนเนาะ
ครับผม
อ้าวพี่พี่ยอดเพิ่นเอางัว ท้องเด้อพี่น้องสติงเล่เพิ่นผสมไว้นี่นะครับผมนี่
ตรวจท้องเรียบร้อย
วันที่สามสิบกันยายนนะครับหกห้านะครับปีที่แล้วนี่ละ กำหนดคลอดเพิ่นนี่วันที่สิบห้ากรกฎาคมหกหกนะครับผมตัวนี้ผ่านรอบเรียบร้อย
ครับสามเดือนแล้วครับตรวจท้องเรียบร้อย
สามเดือนเนาะ อ๋อตอนนี้ตัวท้องแล้วบ่พี่
ครับผม
ตัวนี้พี่พี่ยอดเพิ่นตัวท้องเนาะ
ครับตรวจมาแล้วครับ
อ่ามีมีคลิปตัวท้องพร้อม
มีคลิปพร้อมครับ
มีคลิปเรียบร้อยนะครับสติงเล่ไว้ตัวนี้เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ของของแม่นี่ครับพี่
ครับ ลูกที่สองครับ
ลูกตัวที่สองของแม่นี่เนาะ
ครับผม
นะครับเบิ่งแม่มันโหลดพี่น้องนี่หมอกมันลงมันก็เลยเปียกๆแน่จังน้อยเนาะ
ครับมันเปียก
ส่วนสูงของแม่นี่อยู่วางประมาณร้อย ร้อยสี่สิบห้าบ่พี่
ร้อยห้าสิบสองครับวัด
ร้อยห้าสิบสองแม่นวะ
ครับวัดแล้วครับ
ผมย่านเว้าผิดดอกมีคนมีคนสิติอยู่ในคอมเมนต์นะก็มัน
ครับแมนครับแมน
อ่ะร้อยห้าสิบสองเด้อพี่วัดเพิ่นเอ่อวัดเรียบร้อยนะเอ้ยพี่พี่ยอดเพิ่นวัดเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับผม
กันท้องให้เลยครับ
สีออกเหลืองข้าวเปลือกนะครับใหญ่ๆกันเลยนมก็บ่มีปัญหาตัวพี่
มีติงหนึ่งครับ
อ๋อนมมีติ่งหนึ่ง
ตัวนี้มีนมติงหนึ่ง
ตัวนี้มีนมติ่งเพิ่นแจ้งมาเด้อพี่น้องเด้อตำหนิส่วนอื่นบ่มีหยัง
ครับรับประกันให้
อ่ารับประกันพร้อมตรวจท้องเรียบร้อยนะครับผม
ครับผม
นะครับตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พี่
เปิดไว้ห้าสิบสามครับ
เปิดราคาไว้ห้าหมื่นสามพันบาทต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
อ่าห้าหมื่นสามนี่ก็ต่อรองได้พี่น้องนี่เบิ่งอ่าสไตล์แม่พันธุ์ใหญ่ๆนะครับโบกก้านดีเบิ่งทายางโลดตัวนี้เล็บก็ยังงามอยู่นะครับเล็บก็ยังงามยังสวยยังสดอยู่นะครับผมนะครับ ได้ลูกจักตัวก็พี่
สองครับ
ลูกตัวที่สองในท้องเนาะนะครับตัวแรกคนแยกไปแล้วนะครับพี่น้อง เอาโบกการใหญ่ๆสไตล์นี้นะครับผมวัวท้องอ่ารับประกันท้องรับประกันม่านนี่ผสมสติงเล่ไว้นี่ได้สามเดือนแล้วละปาดหมอกลงครับหมอกลงว่าเป็นฝนลิ้น
อย่าง
นะครับ อ่ะราคาแจ้งอีกทีนึงพี่
ห้าห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสามเนาะ
ครับผม
มีจักตัวพี่เอามามื้อนี้
หัวสองครับ
เอามาสองทั้งทั้งหลังนั่นบ่
ครับตัวนั้นก็ตัวท้องแล้ว
อ่ามาเบิ่งอีกตัวนึงนะครับ มาเบิ่งทั้งพี่ งัวทองตัวนี้ผ่านไปพี่น้อง มาเบิ่งอีกตัวนี้ตัวนี้ก็ตัวทองเรียบร้อยเพิ่นว่าผสมตัวได้ไว้พี่
ตัวนี้ผสมเคอรี่ครับ
อ่านี่นี่นะพี่น้องเด้อ L
หลอดล้นหายแล้ว
หลอดล้นหายแล้วแม่นบ่อ่าบ่เป็นหยังพี่ แอล ที หนึ่งสี่สาม เคอรี่นะครับเพิ่นผสมไว้แล้วตัวนี้ได้จักเดือนพี่
สิเข้าห้าเดือนครับ
อ่าตัวนี้เพิ่นว่า ท้องสิเข้าห้าเดือนพี่น้องงัวตัวนี้ล่ะนี่ตัวที่ย่างห้อนอยู่นี่นะครับผสมไว้
อยากลูกออก
อ่าผสมไว้ตั้งแต่สิบเก้าสิงหานะครับหกห้ากำหนดคลอดนี่เก้ามิถุนายนหกหกนะครับตัวนี้ตรวจท้องเรียบร้อยคือกัน ตรวจท้องเรียบร้อยรับประกันท้องรับประกันม่านนะครับได้ลูกจักโตพี่ตัวนี้
ตัวนี้ลูกตัวที่สองในท้องครับ
ลูกตัวสองในท้องคือกันเนาะ
ครับผม
นะครับตัวนี้ก็ลองเบิ่งพี่น้องสีเอ่อสีบักตาลสุกนะครับนี่ นี่เบิ่งหน้าตาเพิ่นเด้อนะครับส่วนสูงก็ว่างประมาณ
ตัวนี้ร้อยสามสิบแปดครับ
อ่า ร้อยสามสิบแปดนะครับตัวนี้ร้อยสามสิบแปด
บัตรแล้ว
เบิ่งท่ายางดีตำนี้
ตัวนี้ครับ
ตำนี้แวดล้อมบ่มีหยังนะครับผมนะครับเปิดราคาเท่าไหร่พี่ตัวนี้
แม่นี่เปิดสามหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
ครับผม
นะครับต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับเอาพี่พี่ยอดเพิ่นเปิดไว้สองโตนะครับงัวทองการันตีทองทั้งสองโตมีใบรับประกันทั้งสองโตแล้วก็ตัวทองเบิดนะครับรับประกันท้องทั้งสองโตนะครับผู้ใดสนใจโทรเข้ามา
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด
หนึ่งหนึ่งสี่หกครับ
หนึ่งหนึ่งสี่หก
ครับผม
อ่าพี่ยอดหน้ามนเนาะ
นามนครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ อ่ามาต่อกันแน่ทั้งพี่บัดนี้หวัดดีครับพ่อ จูงอยู่ตัวเดียวนี่มาตัวเดียวบ่มื้อนี้
ครับ
หรือว่าขายไปแน่แล้วครับ
ขายไปแล้วครับตัวนึง
ขายไปตัวนึงเหลือเหลือตัวนึงเนาะเอามาเบิ่งตัวนี้มันหมอกมันลงมันยืนหนาวอยู่นี่นะครับพี่น้องนี่หูกระทบสวยๆนะครับเบิ่งแข้งขาพี่น้อง หนังหนาแข้งขาใหญ่คือกันตัวนี้เครื่องโบดครบเครื่องนะครับนี่ อ่างัวน้อยตัวนี้จักจักจักเดือนแล้วพ่อประมาณเจ็ดแปดเดือนบ่ ประมาณแปดเดือนนะครับเนาะแปดเดือนนะครับงัวตัวผู้นะครับนี่โบกกันดีคือกันพี่น้องนี่นะครับงัวผู้ทายงัวผู้ให้เบิ่งคือกันพี่น้องส่วนสูงนี่ว่างประมาณร้อยสามสิบ สามสิบห้าถึงบ่พ่อ ร้อยสามสิบห้านะครับนี่ อ่าสีน้ำตาลแดงนะครับพี่น้องงัวผู้ตัวนี้เปิดราคาจากบาทพ่อ
สองหมื่นสี่
เปิดสองเศร้าสี่บ่เปิดสองหมื่นสี่นะครับ เอ้าคันผู้ใดสนใจพ่อเพิ่นก็ลดให้อีกเนาะต่อรองได้ลดให้อีกนะครับ งัวงัวเถิกนะครับสองหมื่นสี่พันบาทอ่ะฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
ศูนย์หกศูนย์นั่นหกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกหนึ่งสองสอง
หกหนึ่งสองสองพ่อหยังครับพ่อ
พอตีครับ
พ่อตีเนาะมาจากไสครับ
จากทางกังมือนะครับ
มาจากจังกะนวลพุ่นบ่
กังมือครับ
อ๋อกลางเมือนนะครับบ้านกลางเมือนอ่ะโอเคพ่อขอบคุณหลายๆครับผมมาจากกลางเมือนกาฬสินธุ์เท่านั่นแหละนะครับผม สองหมื่นสี่พันบาทต่อรองได้งวดถึกตัวนี้นะครับ อ่าไปต่อตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ของผู้ใดเนาะ อ่าสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
มาเบิ่งไอ้งัวสไตล์เล่มันตัวนี้นะครับพี่น้องนี่เพิ่นว่าห้าสิบห้าสิบโล้นธรรมชาติว่าห้าสิบห้าสิบคือหยังพี่น้องเพิ่นว่า
โครงสร้างดี
อ่าผสมมาแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ตรวจท้องเนาะพี่เนาะ
แม่นครับท่านประกันตรวจสอบ
นะครับ อ่าคันผู้ใดสนใจก็ตรวจท้องได้นะครับคันบ่ท้องก็บ่ต้องเอากันก็ได้
แม่นครับ แม่น
นะครับคันท้องก็จะค่อยเอากันนะครับตัวนี้ส
เที่ยงครับหูดอก
อ่าเชียงเชียงสไตล์เล่มันนะครับตัวนี้สไตล์เล่มันเอาเอาเอา ระวังระวังงัวเด้อ งัวตื่นงัวตื่น โอ้คนไทยอยู่นี่ก็เสียวหลังคือกันพี่น้องนี่ งัวมันตื่นนะครับ
พอดีพอดีครับลูกจับพอดีจับเชือกพอดี
อ่าลูกจับเชือกพอดีเนาะ
เออพอดี
ว่าเป็นหยังดอกมันแล่นวนอยู่หั่นน่ะกันกระถือกระถือเชือกนี่แหละเมื่อกี้นี่
นี่ครับ
อ่ะ
หูหูดอก
พอดีละเอิญมาทายพอดีวุดวิดเนาะพี่เนาะ <laughs> เอาตัวนี้ อ่าเพิ่นว่าห้าสิบห้าสิบท้องนะครับตรวจท้องได้นะครับส่วนสูงนี่ก็ว่างประมาณร้อยสามสิบห้าบวก นะครับร้อยสามสิบห้าบวกนะครับผมเล่มันตัวใหญ่ๆอ่างใหญ่ๆพี่น้องนี่นะครับตำหนิส่วนอื่นมีบ่พี่
ว่าครับผม
บ่มีตำหนิหยังเนาะนะครับนี่นี่พี่น้องเบิ่งโค่นหางหนกๆใหญ่ๆนะครับนี่เครื่องเพชรเพิ่นนี่เอาเล่มันตัวนี้พี่เปิดราคาจักบาทพี่
ว่าสามหาครับ
เปิดไว้สามหมื่นห้านะครับพี่น้องสามหมื่นห้าพันบาทสามารถต่อรองเขามาได้คือเก่านะครับ
ครับครับเนี่ยครับครับเนี่ย
คาบเนื้อเนาะ เอาคาบเนื้อพี่น้อง เอาทั้งพุ่นก็ตื่นบ่เศร้างัวบ่เคยเข้าสนามนะครับมันแลนพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนะครับ นี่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  เอาเอา สิมาหาเฮาคือกันได้นี่ เอาสิได้แลนคือกันละ
มาห้าบอกครับไหน
อ่ะหาหม่องอยู่หาหม่องอาศัยนะครับงัวนะครับเอาฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับพี่
เอาครับศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สองหก
สี่สองหก
สี่เก้าเจ็ดเจ็ดครับ
สี่เก้าเจ็ดเจ็ด
ครับเจ้ากุนวลครับกุนวลห้อยหลัก
อ่าอยู่กับนวลเนาะอ่าโอเคพี่ขอบคุณหลายๆครับผม
ตามสภาพ
อ่าเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาซอยเพิ่นน้ำแน่ทั้งพุ่น นะครับ งัวมันงัวงัวมันตื่น
โอ้ตื่นมาใส่กัน
มาอาศัยกัน ทั้งนี้ของผู้ใดเนาะพ่อ
ห้าหมื่นห้าครับ
สวัสดีครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ
อ่า พี่ยาคนหล่อ
ครับ แม่นแล้ว
<laughs> มาเบิ่งมื้อนี้เพิ่นว่า
ก็
ได้แต่ใส่มินิมาเพิ่นว่า
แม่นแล้ว นี่นี่ได้แต่ลูกเจี๊ยบเลย
ได้แต่ลูกเจี๊ยบมาเบิ่งลูกเจี๊ยบสิเป็นจังไดพี่น้องนี่
ครับครับครับ
นะครับมาเบิ่งตัวแรกของเพิ่นเลยนะครับ
นี่นี่นะอ่า
ตัวนี้งัววางประมาณจักเดือน
อันนี้มันว่าสามสี่เดือน
อ่าสามสี่เดือนพี่น้องนี่งัวเถิกนะครับไซส์มินินะครับเปิดราคาเท่าไหร่ตัวนี้
เงินสองครับเงินสอง
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นสองพี่น้องงัวเถิกงัวเถิกนะครับเบิ่งเอาตามสภาพนะครับผมนะทายแวดล้อมให้เบิ่ง แข้งขาทุกอย่างก็ดีเบิดคือเก่า
ว่าสายขุนบ้านนอกเข้า
อ่างัวสายขุนบ้านนอกเฮาสิเป็นสไตล์ไทยๆนี่ละนะครับไทยกลางนี่ละนะครับผมเปิดราคาไว้หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ
แม่นครับครับครับอ่า หมื่นสอง ครับครับ
เอาไปเบิ่งโตต่อไปของเพิ่น
เนี่ย
ใส่มีแต่ใส่มินิเลย
หลายตัวเยอะหลายตัวเยอะ อ่ามีแต่ใส่
หลายโตหลายโต ตัวนี้ตัวนี้ออกสไตล์สีเหลืองข้าวเปลือกนะครับนี่ เหลืองข้าวเปลือกตัวนี้ก็ไส้มินิคือกันตัวนี้หัวเถือกคือกันจักบาทตัวนี้
หมื่นพันครับหมื่นพัน
ตัวนี้หมื่นพันเป็นว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ อ้าว ไปเบิ่งอีกไปเบิ่งอีกยังบ่เบิด
เนี่ย
ตัวนี้ก็เถือกคือกัน
หมื่นพัน
ตัวนี้ก็หมื่นพันคือกัน
ครับ
นะครับหมื่นพันคือกันตำนี้นี่มีบ่
บ่บ่
อ้าวหมื่นพันพี่น้องหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
มีแตะคามันตำหนิมันน่ะ
นะครับค่ามันตำนี้มันเป็นบ่ตัวนี้ราคาจักบาทนี่
ครับคามัน อันนี้หมื่นห้านี่
ตัวนี้หมื่นห้าเป็นบ่
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวนี้ตัวแม่
อยากแพงกว่าหมูนี่
เอาตัวแม่อยากแพงกว่าหมู่หมื่นห้านะครับผม
ครับ
เอาตัวขาว
หมื่นสอง
เอาตัวขาวหมื่นสอง
หมื่นสองนี่
อ่าหมื่นสองนะครับตัวขาว
เอาหมดแล้วเด้อบัดนี้
อ่ะของพี่เพิ่นเบิดแล้วเพ่งก็จะขึ้นแล้วสิท้ายบ่ได้แล้วตัวนี้เอาฝากเบอร์โทรน้ำแน่พี่
อ่าครับครับครับ ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
ครับ
อ้าวพี่ยาคนเดิม
ครับครับครับ
อ่ะโอเคขอบคุณหลายๆครับผม
อ่าครับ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 
เอาท้ายไปท้ายมาหมอลำสิขึ้นแล้วพี่น้องมันสิท้ายบ่ได้นะครับผม
เออ
ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศกันเอานะครับเบิ่งบรรยากาศเอา
ได้มื้อนี้แหละมันหนาว มื้อที่ได้ขึ้นก่อนหมอลำ
อ่า <laughs> ไปต่อไปต่อไปต่ออีกนะครับ สร้างหมอลำสร้างหมอลำเพิ่นบ่ทันขึ้นพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อ
ไปขายสองพันเอ็ดไป
กล้องจักบาทนี่นะหัวหน้า
ว่าเนาะขายซ้ำนี่
ว่าถ่ายรูปไปจักบาทนี่เด้ โฆษณาจักบาท อ๋อนี่แม่นี่
เป็นจังไดเป็นจังได
นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่ พ่อแม่นี่ครับนี่แม่
ตัวใดคือเข้มข้นแท้เข้มข้นคือน้ำเหล้าบ่
โอ้ยมันก็อีกคนเขาก็นำเราละครับ
<laughs> อ่าทีมงานเพิ่นม่วนเด้อมื้อนี้
ทีมงานนี่ม้วนครับทีมงานนี่
มี มีหมอลำเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผม
อ่า มาเบิ่งมาเบิ่งตัวใดพี่
นี่แหละครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจังหน่อยเด้อ
ครับนี่ สวยสด
ตัวนี้สไตล์สวยๆใหญ่ๆ
เออราคาจักบาทบอก
แม่สาวบ่ครับนี่
แม่สาวจ้ะ
เอามาเบิ่งพี่น้องตัวนี้แม่สาวเด้อครับเด้อ แม่สาวนะครับ สูงๆใหญ่ๆเลย นะครับ ตัวนี้เปิดจักบาทครับพี่
เจ็ดเก้าจ้ะ
เจ็ดหมื่นเก้านะครับแม่สาวสวยๆพี่น้องสีเหลืองข้าวเปลือกนะครับส่วนสูงวางประมาณร้อยสี่สิบบวก เปิดไว้สี่สิบเก้าบ่
เจ็ดเก้า
อ๋อเจ็ดสิบเก้านะครับเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทตัวนี้หัวหลุนธรรมชาติ
แม่น
อ่ะหลุนธรรมชาติพี่น้องนี่นะครับหัวเพิ่งได้แขวนะครับเพิ่งได้แขวนะครับผม อ่ะ
ศูนย์แปดสอง
ผู้ใดสนใจโทรมาศูนย์แปดสอง
สามสองสี่
สามสองสี่
ศูนย์ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ศูนย์ห้าแปดเปิดราคาไว้เท่าไหร่
เจ็ดเก้าจ้ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพี่น้องงัวตกขี่อยู่นี่แหละเพิ่นเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้างัวแม่สาวนะครับผม อ่าเพิ่นกำลังล่องเครื่องหมอลำอยู่อ่าปิดรายการไว้ซ้ำนี่แหละมื้อนี้ อ่าผู้ใดสนใจจังไดก็โทรเข้ามาโอเคครับผมขอบคุณครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
อ่ามาเปิดต่อ มาเปิดต่อมาเปิดต่อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอามาเบิ่งตัวนี้ก่อนสไตล์แม่สาวเนาะ
ลูกซุปเปอร์ของลูกหกแปดครับ
ลูกลูกเคหกแปด
แมนครับ
จักเดือนแล้วจักปีแล้ว
สิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือนนะครับส่วนสูงเท่าไหร่พี่
ร้อยห้าสิบจะบอกครับ
ประมาณร้อยห้าสิบนะครับ อ่าแข้งขาดีตำหนิมีบ่
ผมนี่ครับรับประกันให้
อ่ารับประกันตำหนิทุกอย่างทุกแนว
ขาตัวขาถอนรับประกัน
เปิดราคาเท่าไหร่ก่อน
เปิดอยู่ห้าสิบห้าครับ
เปิดห้าสิบห้าต่อรองได้บ่พี่
ต่อรองได้ครับ
เอาห้าสิบห้านะครับลูก เค เอฟ เค เอฟ ยังก่อน
หกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดนะครับเปิดราคาไว้หาหมื่นหาต่อรองได้พี่น้องแข้งขาดีรับประกันนี่มันจะมีด่างขาวนะครับนี่
ครับมีด่างน้อยหนึ่งครับ
มีดาวกระจายนะครับอยู่ในหนาในหูเพิ่นนี่ละ
อยู่เอาถอดออกรถแล้วพ่อ
นะครับนี่
เนาะ
นะครับ เอาผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ไหนครับผม
นะครับผู้ใด คือ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่แปด
แม่ค้า
ห้าสี่แปด
แปดสี่หกห้า
ที่หนู
แปดสี่หกห้า
สูงละร้อยละร้อย
พ่อหยังครับ
พอนิดครับชื่นชมครับ
พ่อนิดนอชื่นชมสารคามนะครับ
ขาย อยู่หน้ากล่องด้วยกันเด้อผู้ใดจะได้
ห้อยนิดชื่นชม
อ่าห้อยนิดชื่นชมสารคามนะครับเด้ออ่าโอเคขอบคุณหลายๆครับผม
หมู ครับบ่บ่หมูต่างแดดเด้ เออ
สวัสดีคร
นะครับปีกัไก่
บ
เอาสวัสดีครับผมนายห้อยยอดหน้ามน
ไก่ย่างหลายแนวนะครับพี่น้องเขายาปาร์ตี้
นะครับ มาเบิ่งตัวนี้สไตล์แม่ลูกเพิ่นนี่
ครับลูกแม่
นะครับมี
ลูกลูก
ลูกกับแม่คนละสี
ลูกกับแม่คนละสีแต่ว่าตัวนี้เป็นลูก
ครับ
บางกระเย็นบาง
ตัวเมียนะครับนี่
ครับผม
กระนั้นนะครับพี่น้องที่มาบริการนะครับวันนี้ถือว่าตลาดเรา
นะครับ ลูกเพิ่นนี่สิออกสีเอ่อมุมตาลเนาะ
ครับผม
ชุ่มฉ่ำ
สีมุมตาลแต่ว่าแม่นี่สีขาวโบด
ติดแอร์
ครับสีขาว
นะครับผม
นะครับปรุงด้วย
โบดครับ
ได้ลูกจักโตแล้วแม่นี่
ฟ้าแอร์ด้วยสังกะสีอันอ่อนนุ่ม
ลูกแรกไอ้นี่ ลูกแรก
อ๋อได้ลูก
นะครับ
ครับผมครับ
แรกกันวะ เอาถามก่อนแวดล้อมตำหนิมีบ่
อบอุ่นนะครับทางร่างกาย
ประกันตำนี้ทุกอย่างครับ
จิตใจของเฮานี่
ประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับผม
นะครับแม่นี่กับลูกเพิ่นนี่ประกันตำหนิทุกอย่างนะครับผม
ไปเบิ่งแล้วว่าโอ้
ราคาคันคัน
ลูกแรก
ว่าฝนกับแม่นหมอกหมอกกับหมอกไงแล้ว
บ่กินนมให้ซื้อๆพร้อม
กันบ่กินนมให้ซื่อๆ
ก็เอิ้นว่าหมอกต่างเนาะ
ครับผม
เปิดราคาเท่าไหร่ตัวนี้
สี่สิบเก้าครับ
เอาเปิดเปิดราคาไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทพี่น้อง
เดี๋ยวไปทางไหนก็บ่เห็นนะครับพี่น้องขับรถขับลาก
ต่อรองได้คือเก่าครับ
สี่หมื่นสี่หมื่นเก้าต่อรองได้
เด้อกับขอ
ครับผม
นะครับ
ให้เฮาใส่
เอา
กัน
การ
เบิ่งเอาพี่น้อง
ตำหนิทุกอย่างครับขาทุก
ระมัดระวัง
เบิ่งเอา
ขาถอนทุกทางสู้ทุกทางจมประกันเบิดครับ
สติ นะครับขับรถช้าหรือเร็วถึงที่หมายปลายทาง
ประกันเบิดซุแนว
ครับผมประกันสู้แนวครับ
เหมือนกันแต่ขับช้าปลอดภัยกว่า
อ่า นี่นะครับเบิ่งเอาโครงสร้างใหญ่ๆของแม่เพิ่นแล้วก็
นะครับทุกท่านต้อง
ลูกเพิ่นนี่ก็สวยคือกันนะครับสีมุมตาลนี่นะครับผม
มีสติ นะครับมองขอนี่ไว้พวกเกิดอุบัติเหตุได้ยักเดียวว่าพี่น้องเฮา
นะครับตัวเมีย โบกก้านดีนะครับในช่วงเง่า แม่ก็เง่าลูกก็เง่านะครับผม
ขับช้าหรือเร็วถึงที่หมายปลายทางเหมือนกัน
เปิดราคาไว้ บ่ใครแพงแห้งนะครับนี่
นะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับวันนี้
นะครับ งัวโคงโค้งใหญ่ๆนะครับงัวโค้ง
นะครับ
พวกงามแต่อยาก
ใหญ่ๆ
เอาทาง
ไปวันนี้
อ่ะราคาเปิดไว้เท่าไหร่
ผู้ใหญ่บ้าน
สี่หมื่นเก้าพันครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาท
ครับผมต่อรองได้ไอ้
ต่อรองได้ฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับ
น้ำ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าครับ
มีเทียม
ห้าหนึ่งเจ็ดห้า
ห้อยยอดน้ำมนต์ครับผม
ในหอยยอดหน้ามนนะครับผมเอาโอเคขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ตะวันตกนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับเอาพี่น้องคมนี่เด้อนะครับเปิดเปิดราคาไว้แล้วนะครับ
ของตลาดเฮา
หัวลูกแรกให้
แม่ลูก
พูดบอกน้อยนะครับพี่น้อง
อ่าแม่ลูกลูกแรกนะครับโทรเข้ามาสอบถามเพิ่น
เพราะฉะนั้นนะครับไว้ต้องการเงินของเขามา
อ่าของพี่สอมีบ่พี่สอ
ครับ
ของบริการเฮานะครับ
มีบ่ครับ
มือนี้บ่ครับ
ก็
มือนี้
มีอยู่ประมาณยี่สิบพูด
อันขี่รถเป่ามาครับ
มือขาย ขี่รถเป่ามาแม่นบ่
ครับ
แซ่
มาจับฉลากแม่นบ่
แต่ว่า
บๆนะครับอากาศก็ดี
มาจับสลากมาเบิ่งหมอลำพร้อมครับ
มาจับฉลากมาเบิ่งหมอลำพี่
ทำเมื่อบ้าน นะครับ
แต่ว่าก็เลยซื้อ
น้องทั้งพุ่น
อากาศนาเป็นใจ
ตัวนี้ตัวหนึงครับ
อ๋อซื้อซื้อตัวนี้มาตัวนึง
ที่จะพิจารณาเอา
ตัวนี้เป็นงัวสาวบ่พี่
ตัวอากาศเย็นดี
เป็นหัวสาวครับ
อ่าแม่สาวตัวหนึ่งของเอ่อพี่สอเด้อตัวนี้
ครับ
แต่กำลัง
นะครับโบกก้านดีเครื่องบดครบเครื่องเลย
ครับ
ที่
ครับ
นะครับแข้งขาเบิ่งแข้งขาพี่น้องนี่
วันไหนพี่น้องเฮา คืนกำไร
โอ้ขอนตะรับประกัน
แข้งขาหูขอบหูนะครับเครื่องบดครบเครื่องเลยตัวนี้สีเหลืองขอบเปลือกส่วนสูงวางประมาณไหนพี่
หอยทุกท่าน ที่มาร่วมในงาน ตลาดนัด นะครับผู้ดินเฮา
ร้อยร้อยสี่สิบบ่ถึงบ่
ครับผมร้อยสี่สิบครับ
ถือว่าเป็นตลาดนัดที่พิเศษวันนี้
เอาโดยประมาณเด้อตัวนี้ร้อยสี่สิบพี่น้องนะครับร้อยสี่สิบ
นะครับฝ่ายปกครองหมู่สิบสอง
อ่ารับประกันตำหนิคือกันเปิดราคาเท่าไหร่
สามสิบสี่ครับ
ครับท่าน ผู้ใหญ่ราตรีผู้ใหญ่
เปิดสามสิบสี่
ครับผม
สมพล
เปิดราคาบ่แพงเนาะ
บ่แพงครับ
ผู้ใหญ่สองท่าน
สามหมื่นสี่พันบาท
ครับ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 
แม่สาว
ถือว่าวันนี้
กาต่อกันได้จากน้อยครับ
ต่อรองลงไหนจังน้อย
ครับผมคุยกันได้จากน้อยครับ
นะครับ ผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ใดพี่
สัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ไม่
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งสองสองสี่
หนึ่งสองสองสี่
ครับเบอร์เก่า
อ่าทีมงานพี่สอนะครับ
งานทาง
ครับผม
อ่าโอเคพี่ขอบคุณหลายๆครับพี่
ดูเสียงเวที
น้ำแน่น้ำแน่เนี่ย
นะครับไตเติ้ลก็ถือว่าดังดี
เอา
นี่ต้องมาอะไรปะเนี่ย
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ที่ได้ม่วนกัน
สวัสดีครับผมมาทางพี่น้ำแน่เพิ่นว่าตัวนี้เป็นยังไง
อ่า เนี่ยตัวนี้ครับ
เวลากะทีอยู่ประมาณสาม
ตัวนี้แม่แยกลูกบ่
แม่พร้อมผสมครับขึ้นมาหัน
นาที พิเศษครับ
อ่าตัวนี้
แม่ลูก
ผม
ตัวนี้แม่
ก็กล่าว
แม่ครับลูกครับ
ขอบคุณ
แม่กับลูกนี่แม่กับลูกนะครับลูกตัว
ความสวัสดิ์เฮา
เคสามหนึ่ง
แม่บ่
งาน
ลูกตัวแม่บ่
นะครับทางการ
สามหนึ่งลูกกับแม่
ลูกตัวแม่ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับสิ
ยาปาร์ตี้
วุ่นวายจังหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้
ให้ระมัดระวังเรื่องการอยู่การกิน
นะครับลูกเค เอฟสามหนึ่งสีสีดำนะครับนี่
ใส่ซื้อๆเลยครับ
นะครับกินน้อยเป็นยาระบายเพื่อว่ากินหลายเป็นยาทาย
สีดำ อ้าวสวยๆคือกันสำหรับลูกเพิ่นนะครับผมสีดำนะครับ
นะครับ
เป็นบามันนี่แหละนะครับ
หลายก็เมาหลาย
อ่าส่วนแม่เพิ่นนี่ได้ลูกจักโตแล้วครับ
ครับแต่ ร่างกายก็เป็นห่วงเฮานะครับสุขภาพเจ้าของ
แม่มันนี่ครับ ได้ลูกสามตัวนี่ครับ
เบิ่งกันเอา
ได้ลูกสามโตเนาะ
ครับกินพอดีพองาม
โตโตขึ้นโค้มอยู่นี่ลูกตัวที่สาม
ขับรถว่าสมัยนี้รถมันหลาย
นะครับผม อ่าเปิดราคาเท่าไหร่โค้มนี่ครับ
คือความปรารถนาดีจากทีมงานคณะกรรมการ
เปิดไปหกสาม
เปิดไว้
หกหมื่นสาม
ของตลาดนัดผู้
หกหมื่นสามพันบาท
ครับผม
นะครับรับประกันตำนี้พร้อม
เอาที่ผู้โดนนะครับแต่ถ้าผู้ที่
รับประกันตามนี้ทุกอย่างครับ
ตำนี้ทุกอย่างรับประกันเบิดนะครับ
ยังบ่ทันได้สลากครับโชเฟอร์ที่เขามาแต่ช่วงเช้า
ประกันเลยครับผู้ผาฟ้าขัน
หกหมื่นสามพันบาท
ขันมัน
ครับลูกหลานกำลังเช็ค
จากผู้ผาฟาร์มนะครับผู้ผาฟาร์ม
ครับกำลังเฮ็ดนะครับบางที่
ลูก เคเอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้มีใบอยู่ป่ะพี่
อ่ามันบ่ทันได้พบกัน
ตัวนี้ไปต้องกลับเพื่อเอากันครับเบิ่งกันว่าจะของเรา
นะครับวันนี้ถือว่ารถเข้ามาประมาณสามร้อยกว่าคัน
เรายั่งบ่ แต่แค่
ไปไปไปเบิ้งกับเจ้าของเบิ้งเบิ้งก่อนเนาะ
นะครับประมาณสามร้อย
เดี๋ยว
ว่ายังบ่เดี๋ยว
กว่าคันแต่สลากมันมี
คันคันติดต่อได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ให้โทร
อยู่หก
หามา
กับมาสอบถามเอา
ได้ครับผม
สิบสองชิ้น
อ่าคันติดต่อได้เพิ่นจะเอาใบมาให้เพิ่นว่า
นะครับไปที่เอาไป
โอเคครับผม
นะครับตัวนี้หกหมื่นสาม
หลายหลายเติบนะครับพี่น้อง
ครับผม
หกหมื่นสามพันบาทแม่ลูกประกัน
ประกันตำหนิตัวอย่าง
รางวัลที่สี่
ตำหนิทุกอย่างนะครับผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ใดพี่
เอาเด็กของทาง
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สามสองเจ็ด
ของปศุสัตว์
สามสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ดสี่
ครับ
ห้าสองเจ็ดสี่
ทางปศุสัตว์นะครับ
ครับผมโทรมาได้ตลอดยี่สิบห้า
หรือว่า
อ่าโทร
ชั่วโมง
เป็นเจ้าของตลาดเอง
มาได้ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าชั่วโมงพุ่นละเพิ่นว่า
รายหนึ่งนะครับ ปศุสัตว์
จากโทรมาอย่างโทรได้เลยครับผม
ผู้ใดผู้ใดสนใจโทรมาผู้ฝาฟาร์มเนาะครับเนาะ
เบียร์ริโอ
อ่าโอเคพี่ขอบคุณหลายๆครับ
ดีครับผมขอบคุณครับ
หนึ่งลังสนับสนุน
อ่ะช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับ อ่าสิปิดคลิปไว้คำนี้นะครับเพิ่นสิเปิดหมอลำแล้วทั้งบุญนะครับ
นะครับขอบคุณขอบคุณนะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับทาง
มื้อนี้เพิ่นมาม่วนมางานกันนะครับผม อ่าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผม
อำเภอ ในมามอบเบียร์ ทีมงาน คณะกรรมการ นะครับผู้ที่เท่า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นำผงละใจ นะครับนี่ในฐานะเป็นเป็น กรรมการ นะครับอีกท่านหนึ่ง อาเดอร์นะครับทีมงานของปศุสัตว์ นะครับมา รับมอบ